ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 300,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 2,400 บาท
ถูกรางวัล 100% รางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่านะครับ10 ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับซื้อครั้งเดียวนะหมายถึงว่าคุณซื้อ วันไหนแล้วก็เท่าไหร่เนี่ยคุณก็ลุ้นไปเลยนะ12 งวดโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำหรือจะซื้อทุกงวดก็ได้ก็ลุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันนับไอ้งวดเนี่ย งวดที่1เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่16ของเดือนนั้นๆที่จะซื้อนะถ้าเกิดคุณเลยมาแล้วคุณก็วันที่16ของเดือนถัดไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในรูปแบบ สลากนะครับในรูปแบบสลากเป็นใบเนี่ย เข้าสู่งวดที่625แล้วนะครับหน่วยละ100บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลนาน12เดือน รางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบจะโอนทั้งเงินต้นดอกเบี้ยและก็รางวัลนะครับให้เลยนะรางวัลเนี่ยจะโอนให้ทุกๆเดือนอยู่แล้วถ้าคุณถูกนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับในรูปแบบของตัวดิจิทัลผ่านแอป mymo เนี่ยก็เข้าสู่งวดที่624แล้วนะครับ ข้อดีของสลากดิจิทัลก็คือไม่จำเป็นต้องไปสาขานะสามารถซื้อผ่านแอป mymo ได้ง่ายๆทุกๆวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับรายการข้อดีนะครับของสลากดิจิทัลนะก็คือ 1 สรุปรวบรวมสลากดิจิทัลทั้งหมดไว้ที่หน้าจอเดียวแล้วก็ฝากถอนตรวจสอบรายละเอียดต่างๆยอดคงเหลือของสลากดิจิทัลได้ด้วยตัวคุณเองผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับมีการแจ้งเตือนผลการถูกรางวัลนะครับผ่าน notification นะครับเมื่อถูกรางวัลของสลากนั้นนะแล้วก็สามารถที่จะลงทุน ต่อหน่วยไม่มากนะครับมีครบอายุก็โอนเงินเข้าบัญชีคู่โอนให้อัตโนมัติ สลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับสามารถฝากได้ตั้งแต่1ตุลาคม2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากก็คือ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง12งวดด้วยกัน หน่วยนะครับ100บาทต่อหน่วย ฝากครบ1ปีได้ดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยหรือร้อยละ 0.2 ต่อปี ในกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก1ฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วย ฝากครบ6เดือนแต่ไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินรางวัลนะครับ มีการปรับเล็กน้อยนะครับรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท 1 รางวัลรางวัลที่ 2 มูลค่า 1 ล้านบาท 1 รางวัลรางวัลที่ 3 มูลค่า 10,000 บาท 5 รางวัลรางวัลที่ 4 มูลค่า 3,000 บาท 10 รางวัลรางวัลที่ 5 มูลค่า 1,000 บาท 15 รางวัลรางวัลเลขท้าย 4 ตัว มูลค่า 200 บาท 1 รางวัลและเลขท้าย 3 ตัวที่มีการปรับนะครับ จากเดิม 60 บาทตอนนี้เหลือ 50 บาทนะครับ1 รางวัลกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้น ดอกเบี้ยครบอายุนะครับระยะเวลาการฝาก 1 ปีอัตราดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.2% นะครับถอนคืนจะได้รับ100 บาท 20 สตางค์นั่นเองนะครับและการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัล 1 ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่ 16 ของเดือนนะครับโดยจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook นะครับ Facebook Live ตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 50 นาทีนั่นเองนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 300,000 บาทจะได้รับ 3,000 หน่วย 3,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 50 บาท จำนวน 3 หมายเลขนะครับเท่ากับ 150 บาท 150 บาทคูณ 12 ก็ 1,800 บาทรับไปเลย ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ 100 บาท 20 สตางค์คูณ 3,000 หน่วยเท่ากับ 3,600 บาทการันตีถูกรางวัลทุกงวด 150 บาทคูณ 12 ก็ 1,800 บาทรับไปเลยนะครับ 3,600 บาทบวก 1,800 บาทเป็น 32,400 บาทนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลเปิดจัดจำหน่ายนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอป mymo ก็สามารถซื้อได้นะครับเปิดจัดจำหน่ายทุกวันยกเว้นวันที่ออกรางวัลนะครับวันที่ออกรางวัลจะ ไม่มีการเปิดให้ เปิดจัดจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับทุกท่านสามารถที่จะลุ้นได้ที่แนะนำสลากออมสินเนี่ยก็เพราะว่า 1 เงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับคือเป็นรูปแบบการออมชนิดหนึ่งถ้าเกิดเรานะครับออมนะออมแล้วก็ไม่ได้ไปขายก่อนกำหนดเนี่ยนะครับยังไงยังไงเนี่ย มันก็ไม่มีขาดทุนหรอกนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ